Only one.
รักไปจนวันตาย
น้องครับครับแนะนำตัวหน่อยเร็ว เฮ้ย เฮ้ย พลิกพลิกฝั่งสิ
ครับผม
ของผม เอ หนึ่ง ยี่สิบเก้าครับ
เอ หนึ่ง ยี่สิบเก้า
เอ หนึ่ง ยี่สิบเก้าค่ะ
เชิญครับมีไหม เอ หนึ่ง ยี่สิบเก้ามีไหม
อ่า
เชิญครับ
มีนะมีนะโอเค
เย้
เฮ้ยแต่แต่มาแต่แถว A จริงนะอันนี้เข้าใจได้เลยเพราะว่าตามจับในโหล
ใช่
สองหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว เอาใหม่นะเอาใหม่นะเมื่อกี้เรียกไม่ใช่เอาใหม่นะไมกี้ฮะคุณเล่นยังไงฮะเมื่อกี้ เขาให้คุณหันมามองแล้วก็ยกอันนี้สามสองหนึ่ง คือยังไงฮะมันยังไงเมื่อกี้ไม่อ๋อเรารู้แต่ข้างหลังแล้วเอาเราเอาไม้คอยมองก็รู้แล้ว ทีมกราฟพร้อมก่อนทีมกราฟพร้อมก่อน ทีมกราฟพร้อมก่อน เขาพร้อมก่อนคุณต้องยกพร้อมกัน และคุณจะตอบว่า
เจ้าเครื่องเพชร
อ่าเจ้าตัวนี้ครับเป็นคำตอบ
ลอจัน
ไม่ได้นะเป็นคำตอบที่ผิดเจ็ด เจ็ดครับ
จับไปจับไปแล้วไป
ไม่ทันแล้วทีมตกไปที่เขาแล้วทีมตกโอ้ยทีมแรกก็ตอบไปแล้วมึงตอบซ้ำอีกโอ้ยมันจะพูดยังไงดี แหมอ้าวแน่นอนรอบนี้คุณไม่ต้องยกมือแข่งใครแล้ว เรียกว่าเขาปาคำตอบมาให้คุณแล้วตอบว่า ถ้าตอบว่าต้องเป็นการนะ ขอดูรูปนี้หนึ่ง อ่ะสองหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว เอาใหม่นะเอาใหม่นะเมื่อกี้เรียกไม่ใช่เอาใหม่นะไมกี้ฮะคุณเล่นยังไงฮะเมื่อกี้ เขาให้คุณหันมามองแล้วก็ยกอันนี้สามสองหนึ่ง คือยังไงฮะมันยังไงเมื่อกี้ไม่อ๋อเรารู้แต่ข้างหลังแล้วเอาเราเอาไม้คอยมองก็รู้แล้ว
ตื่นเต้นตรงที่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเลยครับ
อ้าว มันเป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นงาน fan meeting ของละครเรื่องลออจันทร์ครับผมก็ก็จะมีนักแสดงหลากหลากหลายชีวิตเลยนะครับผมจากเรื่องลออจันทร์ก็จะมาร่วมในงาน
อ่า
fan meeting ครั้งนี้ด้วย แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย
อ่าคุณเตรียมความฮามาเสิร์ฟยังไงบ้างคะวันนี้ให้สมกับเป็นคณะลออจันทร์
ครับผม ไม่ครับเราว่าเรามาเสิร์ฟความเป็นธรรมชาติมากกว่าครับผมก็ถ้ามันจะมีอะไรตลกตลกก็เป็นความธรรมชาติของพวกเรานั่นแหละครับ
อ่า เป็นคนคิดเองเลยชื่องานอ่า
อ๋อใช่ครับผมก็ตอนแรกพี่บีเขาพิมพ์ถามมาในกลุ่มว่าอยากให้ชื่ออะไร ผมก็แบบเสนอไปเล่นๆเนี่ยแหละว่าลออจันทร์ Fun and Furious
อ่า
ว่าแบบเออมันก็คล้องจองกันดีอะไรอย่างเงี้ยผมกลายว่าเออพี่บีชอบซื้อ
อืม
พอวันนี้ก็มาเยอะเรียกได้ว่าให้การตอบรับดีมากถึงแม้ว่ามันอาจจะกระทันหันไปนิดนึง แต่ว่าทุกคนก็คือแบบพร้อม support กันดีมากๆเลยครับผมก็วันนี้ก็มากันหลากหลายบ้านเลยก็